กรุ๊ปส่วนตัวสุด Exclusive กับ Thaifly Travel ที่เวียดนาม ไปไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่แลนด์มาร์คดัง สะพานทอง สวยอลังจนอยากตะโกนว่า ขอสักรูป 10 รูปก็ยังไม่พอ ต่อด้วยการเที่ยวรอบเมือง ชมโบสถ์สวยสไตล์ยุโรป ที่บอกเลยว่า ไม่ต้องบินไปฝรั่งเศส ก็ได้ฟีลเหมือนทัวร์ปารีสเลยค่ะ จากนั้นนั่งกระเช้าขึ้นบานาฮิลล์ วิวคือสวยตาแตก ใครกลัวความสูงบอกเลยว่าพกยาดมไปด้วยนะคะ พักผ่อนที่โรงแรมหรูบนบานาฮิลล์ เตียงนุ่มจนแทบไม่อยากลุก ยามค่ำคืนไปดูมังกรพ่นน้ำ ไม่ได้พ่นแค่ไฟ แต่พ่นความอลังการใส่ตาเต็มๆ และไฮไลท์สุดฮาอย่างนั่งเรือกระโดงที่ฮอยอัน หมุนทีคือเวียนหัว Thaifly Travel ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เราได้พาไปสร้างโมเมนต์สนุกๆ และความทรงจำดีๆ ร่วมกัน ถ้าใครสนใจอยากจัดกรุ๊ปทัวร์ส่วนตัว กรุ๊ป VIP จะมากับครอบครัว เพื่อน หรือบริษัท มาค่ะ เราพร้อมดูแลครบวงจร ทั้งไกด์คุณภาพ โรงแรม ตั๋วเครื่องบิน และโปรแกรมทัวร์เที่ยวต่างประเทศแบบไม่ต้องกังวล เที่ยวกับ Thaifly Travel สิคะ ครบจบในที่เดียว